ก่อนที่เราจะจดบันทึกเนี่ยเราต้องเคลียร์ขยะ เคลียร์จิตรกๆก่อนให้กลายเป็นจิตโล่ง พิมพ์ซิเคลียร์จิตรกให้เป็นจิตโล่ง เคลียร์จิตรกให้เป็นจิตโล่ง ด้วยการทำสิ่งที่เรียกว่า mental inventory ค่ะ วิธีการคือให้พวกเราหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นอ่าหยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะคะ เราจะมาเริ่มเขียน mental inventory กันเลยนะคะ mental inventory คืออะไรอ่ะครูเนยเดี๋ยวครูเนยเขียนให้พวกเราดู การจัดการขยะรกสมองนะคะ mental inventory ให้เราตีตารางสามช่องอ่าให้เราตีตารางสามช่อง ช่องแรกคือเขียนสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะทำตอนนี้เลย สิ่งที่ทำอยู่ในช่องนี้ซ้ายสุดนะคะ ต่อไปตรงนี้เขียนสิ่งที่ควรทำอ่ะเขียนซะสิ่งที่ควรทำเขียนหัวข้อก่อนสิ่งที่ควรทำและอันที่สามนะคะ ในตารางสุดท้ายตรงนี้นะคะ เขียนว่าสิ่งที่อยากทำเราจะได้ตารางสามช่องแบบนี้แล้วนะคะ สิ่งที่ทำอยู่ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ สิ่งที่เธอควรทำอะไรคือสิ่งที่เธอควรทำก่อนเราจะจดบันทึก เรามาเคลียร์ขยะจิตตัวเองก่อนผ่านเวิร์กช็อปที่ชื่อว่า mental inventory เปลี่ยนจิตรกให้กลายเป็นจิตโล่งหลังจากนี้นะคะ ให้คุณ pause วิดีโอนี้แล้วอยู่กับตัวเองเขียนดิเขียนเลย อะไรคือสิ่งที่ฉันทำอยู่ในตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ ฉันควรทำอะไร ฉันอยากทำอะไรนะคะ หลังจากที่คุณเขียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมาบอกว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อมันก็ได้นะ คุณเนยมักจะเปิดเวลาคุณเนยจดบันทึกอะคุณเนยจะเปิดเพลงแบบแคนนอนเปิดเพลงอะไรแบบที่เรารู้สึกว่ามันชุ่มใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะชอบเปิดแบบเครื่องหอมอะอโรมาแล้วก็เขียนแล้วก็เปิดแคนนอนหรือบางทีคุณเนยก็จะเปิดเพลงดิสนีย์ piano song อะไรของคุณเนยอะแล้วคุณเนยก็ฟังแล้วฟินแล้วก็เขียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะลองลองทำดูนะคะโอเค เอาล่ะหวังว่าทุกคนจะเขียนกันแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้เขียนนะ หลอกครูเนยหลอกได้นะแต่หลอกใจตัวเองหลอกไม่ได้ดังนั้นคนที่สำเร็จคือคนที่ลงมือทำนะคะหลังจากที่คุณเขียนเสร็จแล้วนะคะเรามาทำสิ่งนี้ค่ะให้เราอ่านทีละ bullet เลยว่าสิ่งนี้มันสำคัญไหมคุณจะขึ้นตรงนี้นะคะถ้ามันสำคัญถ้ามันสำคัญนะคะ ให้คุณนะคะถ้าคุณตอบว่าเฮ้ยงานเนี้ยที่หนู list มาคุณเนยมันสำคัญกับหนูอยู่ถ้าคุณตอบว่า yes ให้คุณทำอะไรคะทำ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 ทันทีถ้ามันสำคัญก็ทำซะสิจ๊ะจะดองไว้ทำตุ๋ยอะไรเข้าใจป่ะต่อไปอันที่สองถ้าคุณตอบว่ามันก็ไม่สำคัญนะคะก็ไม่สำคัญอะไรกับฉันแล้วถ้ามันไม่สำคัญสมมติเธอตอบ no ให้เธอถามว่าและไอ้ที่มันไม่สำคัญอ่ะมันจำเป็นกับชีวิตไหม มันจำเป็นไหมเออมันจำเป็นไหมอ่าถ้ามันยังจำเป็นหรือมันมีความหมายกับเธออยู่มันมีความหมายกับเธอมันจำเป็นกับชีวิตเธออยู่ให้เธอถ้าตอบ yes ถ้าเธอตอบว่าเออมันยังจำเป็นอยู่ให้ ลากกลับไปทำ <laughs> ให้ลากกิจกรรมนี้กลับไปทำอยู่ดีเข้าใจไหมคะอันนี้คือ diagram ต่อไปถ้าสมมุติว่ามันไม่จำเป็นแล้วครูเนยสมมติเธอตอบ no ถ้าเธอตอบ no ถ้าเธอตอบว่า no นะสมมติ in case ว่าเธอตอบ no ให้เธอไปที่ถังขยะ แล้วก็ทิ้งมันซะอ่า ให้ทิ้งมันซะ โอเคไหมคะ ดังนั้นให้ถามคำถามตัวเองว่า list ที่คุณเขียนมาเนี่ยนะ ข้อที่หนึ่งมันสำคัญไหม ถ้าสำคัญเอาไปทำ ถ้าไม่สำคัญและไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำ แต่ว่าถ้ามันจำเป็นที่ต้องทำก็ให้เอาสิ่งนั้นไปทำ เข้าใจไหมคะ โอเค อันนี้คือหลักการง่ายๆเลยถามว่าสำคัญเปล่าจำเป็นไหมสำคัญจำเป็นทำ ถ้าไม่สำคัญไม่จำเป็นเลิกทำจบแค่นั้นเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะไรที่จำเป็นอะแต่ไม่ได้สำคัญตัวคุณไม่ต้องทำเองก็ได้ คุณสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า delegate หรือว่าการมอบหมายงานให้คนอื่นก็ได้ มีหลายเรื่องเลยของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ มีเรื่องที่สำคัญมากมายเลย ที่เขาจำเป็นจะต้องทำ แต่เขาไม่อยากทำเองเขาก็สามารถ delegate ให้ลูกน้องทำให้เช่นการตอบแชทอย่างเงี้ยเข้าใจปะการตอบแชทลูกค้าเขาก็ให้เอ่อ delegate คนอื่น หรือว่าการส่งของการส่งพัสดุการแพ็คของอันเนี้ยมันสำคัญมันจำเป็นกับธุรกิจไหมเอาก็ฉันขายของฉันก็จำเป็นถูกปะแต่ว่าเราสามารถ delegate สิ่งนี้ให้กับคนอื่นทำหน้าที่ได้นะคะ นี่แหละคือรายการ mental inventory คือเคลียร์จิตรกให้เป็นจิตโล่งค่ะ หลังนั้นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคือใน list ที่ดูเหมือนจะเยอะแยะมากมายที่คุณเขียนมาว่ามันมีอะไรที่ฉันต้องทำบ้าง มันจะถูกตัดออกไปเยอะแล้ว มันจะมีแค่บางกิจกรรมที่คงเหลืออยู่เท่านั้น คอนเซปต์คือพอหลังจากที่คุณเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ เสร็จแล้วนะคะ เอางานของคุณที่มันสำคัญเนี่ยนะ ให้เอาไปจดไว้ใน journal